มาครับ FC ครับ วันนี้อยู่กับคิวติดตั้ง FC พิษณุโลกนะฮะ Toyota Revo นะฮะ ตัวนี้เป็น Z Edition นะครับ ตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วมาดูกันนะครับ ชุดนี้นะฮะ เป็นชุดนี้เป็นชุดนี้ นี่ครับ แดงดำนะครับ เป็นเครื่องเสียงมือสองสภาพมือหนึ่งนะฮะ ใครจะคิดนะฮะชุดนี้ 20,000 บาทเท่านั้น Power Amp 3 ตัวนะครับ 10 นิ้วตู้ฟาดนะครับ แผงหลัง 8644 นะครับ อุปกรณ์ครบแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้มาดูนะครับ งานแผงประตูเสร็จไปหนึ่งแล้วนะครับ แผงประตูฮะ ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นงานแผงประตูอยู่ นี่ฮะ งานขึ้นแผงประตูอันดับแรกให้เราวัดสเกลให้ได้นะครับ แล้วก็ทำการปาดตำแหน่งที่ติดนะครับ เพื่อจะยึดแผงประตูเนี่ยติดกับแผงไม้อันนี้นะครับ หรือแผงซาวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อยึดติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นว่าแผงประตูจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะฮะ แบบนี้ฮะ เนี่ยเห็นน็อตยึดไหมฮะ มีน็อตยึดนะครับ บางคนถามมาว่านะครับ ติดตั้งผมซื้อไปติดตั้งยังไงฮะ ถอดแผงซาวออกให้หมดนะครับ ยึดแผงล่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แบบนี้ ตอนนี้ช่างทำการเข้าฟิวนะฮะ ตอนนี้ฮะ มาดูด้านในครับ ด้านในทำการแดมพื้นนะครับ แดมอุดรูแผงหลังนะครับสำหรับคนนี้เป็นงบประหยัดนะครับ ชุดสายไฟเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่สายไฟมือสองนะฮะเป็นสายไฟใหม่นะครับ แบบนี้สายลำโพงใหม่ สายไฟระบบสายนี่ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ฮะ คืบหน้าไปประมาณสัก 40% นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ งานเข้าฟิวนะฮะด้านหน้าครับกำลังทำอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ดีครับเก็บสายให้ด้วยฮะ งบประมาณพอเหลือเราจะเก็บสายให้นะครับ แต่ถ้างบประมาณประหยัดจริงๆนะครับ สายเราจะไม่ใส่กระดูกงูนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับ ว่าคืบหน้า ครั้งต่อไป จะ คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 30-40% ได้นะครับ เดี๋ยวจะยกตู้ขึ้น เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงครับ